สวัสดีค่ะ สมัยลูกกิเลส บรรณารักษ์ชำนาญการ สำนักการเรียนรู้ตลอดชีวิต สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการใช้งานฐานข้อมูล EBSCO Discovery Service EDS Plus Full Text ฐานข้อมูล EBSCO เป็นฐานข้อมูลครอบคลุมเนื้อหาสหสาขาวิชา เช่น สาขาวิชาทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และสาขาอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง โดยรวบรวมแหล่งสารสนเทศจากสำนักพิมพ์ และสื่อสิ่งพิมพ์ต่าง ๆ มากมาย ให้ข้อมูลฉบับเต็มมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ชื่อเรื่อง สามารถใช้งานได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท KLLC ดอท KMITL ดอท เอ ซี ดอท ที เอช วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องฐานข้อมูล EBSCO Discovery Service EDS Plus Full Text นะคะ วิธีการเข้าใช้งานนะคะ เข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท KLLC ดอท KMITL ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เข้าสู่หน้าเว็บไซต์ เลือกฐานข้อมูล ดี บี เลือกฐานข้อมูลทั้งหมดเรียงตาม A ถึง Z ไล่เรียงฐานข้อมูลเข้ามาสู่ฐานข้อมูล EBSCO Discovery Service เลือกสืบค้นฐานข้อมูล เมื่อเข้าหน้าจอสืบค้นฐานข้อมูลแล้วช่องทางในการสืบค้นจะมี สอง ช่องทาง ให้ผู้ใช้ได้เลือกสืบค้น ช่อง Basic Search และช่อง Advanced Search หากเราเลือกช่อง Basic Search ใส่คำค้น เช่น เราต้องการสืบค้นเรื่องโควิด สิบเก้า ในเรื่องของวัคซีนและแนวทางในการสืบค้น พิมพ์คำสืบค้นเข้าไปนะคะคำเชื่อมต้องใช้ตัวใหญ่เสมอ เช่น A and D ตัวนี้นะคะ คำว่า and เราต้องใช้ตัวใหญ่เสมอ เวลาสืบค้น ถ้าคำยาวไปเราสามารถใช้เครื่องหมายฟันหนู ครอบหัวครอบท้ายในคำค้นที่เราต้องการไม่ให้แตกคำนะคะ เราสามารถใส่เครื่องหมายฟันหนูได้ แล้วก็คลิก Search เมื่อได้คำค้นแล้ว ถ้าผลลัพธ์ที่เราได้มันเยอะเกินไป เราสามารถกรองผลลัพธ์ได้จากตัว All Filter ตัวนี้นะคะ เลือก All Filter เลือกกำหนดขอบเขตของการสืบค้นของเรานะคะ อย่างเช่นเราบอกว่าเราต้องการข้อมูลย้อนหลังไม่เกิน ห้า ปี เลือก Apply เราสามารถกรองผลลัพธ์ได้อีกนะคะ จาก All Filter ตัวนี้นะคะ เราบอกว่าเราต้องการผลลัพธ์ไม่เกิน ห้า ปีแล้วนะคะ เราจะเลือกได้อีกจาก Subject ในส่วนของหัวเรื่อง เราต้องจำกัดหัวเรื่องนะคะ ว่าเราจะต้องการหัวเรื่องประเภทไหน อย่างเช่น โควิด สิบเก้า โควิดและวัคซีน วัคซีน วัคซีนนะคะ เราสามารถกำหนดขอบเขตในหัวเรื่องต่างๆได้นะคะ ติ๊กเลือกไปได้เลย ในหัวเรื่องที่เราเกี่ยวข้องกับเรานะคะ ที่เราจะทำวิจัย เสร็จแล้ว อัปเดต แล้วคลิก Apply อีกครั้งหนึ่ง ระบบจะคัดกรองผลการสืบค้นให้เรานะคะ มันจะเหลือน้อยลง หากเรายังต้องการคัดกรองต่อ เราสามารถเลือกจากด้านบนนี้ได้นะคะ ว่าเราจะคัดกรองในส่วนไหนต่ออีก อาจจะเป็นในเรื่องของแหล่งข้อมูลนะคะ ตอนนี้แหล่งข้อมูลของเรามีหลายแหล่งข้อมูลที่ได้ แต่ถ้าเราไม่คัดกรองจากตรงนี้ เราอาจจะกลับไปคัดกรองในส่วนของ subject อีกรอบหนึ่ง หรือในส่วนของอื่นๆ ตอนนี้ระบบบอกว่าจัดเรียงให้เราตามความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงแล้ว วิธีการนำออกนะคะ เราสามารถนำออกทีละหนึ่งบทความก็ได้ หรือทีละหลายๆบทความก็ได้ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการนำออกหนึ่งบทความแรก เราเลือกไปที่ Access Option ตัวนี้ เราสามารถ View Record จากตรงนี้ได้นะคะ ในรูปแบบ Full Text แต่ถ้าเราบอกว่าเราต้องการดูทีละสเต็ปก่อน เราคัดเลือกไปนะคะ แล้วเราก็มีแนวทางออกอีกหลายทางนะคะ อย่างเช่นด้านบนนี้เราก็สามารถนำออกแล้วก็ดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะเลือกจาก Access Option ตรงนี้ก็ได้นะคะ สมมุติว่าเราเลือกตรง Access Option ตรงนี้ เราเลือกไฟล์ พี ดี เอฟ ตรงนี้ หรือว่าแชร์ข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วระบบจะดาวน์โหลดให้เราไปอยู่ด้านบนตรงนี้นิดหนึ่ง เราคลิกตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ดูว่า Full Text ที่ได้จำนวนทั้งหมด เจ็ด หน้า เราก็คลิกดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ใส่ไดรฟ์ที่เราต้องการดาวน์โหลดไปไว้ได้เลย อันนี้เป็นเบื้องต้นในการใช้งานของช่อง Basic Search นะคะ เสร็จแล้วเราลองมาดูในส่วนของวิธีการสืบค้นในรูปแบบของ Advanced Search เรา back กลับไปนะคะ เราบอกว่าเราจะไปเลือกในส่วนของ Advanced Search เราเลือก Advanced Search แล้วทีนี้เราจะมากำหนดขอบเขตของ Advanced Search ทีละช่อง เราบอกว่าเราต้องการให้วัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นหัวเรื่อง และเชื่อมด้วยคำว่า treatment แนวทางในการรักษา ใช้คำว่า and แล้วเลือกว่าให้เป็นในส่วนของ title หากใครมีคำค้นเพิ่มเติมอาจจะเชื่อมด้วยคำว่า and หรือ or หรือ not แล้วแต่สามารถใช้ได้นะคะในช่องต่อไป แล้วก็ add เข้าไปเรื่อยๆนะคะ หากใครมีคำค้นเพิ่มเติม แล้วก็กำหนดขอบเขตว่าเป็น ห้า ปีย้อนหลังเท่านั้น คลิก Search เราจะได้บทความที่น้อยลง ทำไมถึงได้บทความที่น้อยลง เพราะว่าเราไปกำหนดขอบเขตว่าให้วัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นในส่วนของหัวเรื่องเท่านั้น และในส่วนของการรักษาให้เป็นชื่อเรื่อง มันเลยกำหนดขอบเขตให้เราเหลือน้อยลง เพราะฉะนั้นเวลานำออกเราสามารถนำออกทีละหลายๆบทความได้ หรือทีละบทความก็ได้ ถ้าเราต้องการนำออกทีละหลายๆบทความ ให้คลิก save ทางด้านนี้ ตัวสีน้ำเงินด้านขวามือ คลิก save เลือกบทความไหน ก็เลือกคลิกเลือกไป หรือว่าต้องการจะเอาทั้งหมด ก็ติ๊กไปทีละบทความ แล้วมาคลิกดูตรงด้านซ้ายตรง save ตรงนี้ เพื่อจะดูว่าสิ่งที่เราเลือกไว้มีทั้งหมดกี่บทความนะคะ เมื่อกี้นี้เราไม่ได้ติ๊กเลือก ติ๊กเลือกไม่หมดกลับไปก่อนที่หน้าของ คลิก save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  นะคะ แล้วก็ไปดูด้านซ้ายมือ ในส่วนของ save มันจะมี record ที่เรา save ไว้ว่าเรา save ไว้ทั้งหมดกี่ record แล้วก็คลิกดาวน์โหลดได้เลยเมื่อเลือกดาวน์โหลด ระบบจะไปเก็บไว้ด้านบนขวามือเล็กๆตรงนี้นะคะ คลิกเลือก มันจะโชว์ให้เราเห็นว่าบทความที่เราเลือกมีทั้งหมด ยี่สิบแปด หน้าต่อหนึ่งไฟล์นะคะ เราคลิกเลือกดาวน์โหลด แล้วนำไปเก็บไว้ในไฟล์ที่เราต้องการได้เลย